สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินทร์วัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันนี้เรามาติดตามความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ จากการเฝ้าติดตามความเปลี่ยนแปลงในเอเชียทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้ครับความแปรปรวนของฟ้าฝนได้โยกมาอยู่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือภูมิภาคบ้านเราเป็นส่วนใหญ่ดูได้จากข้อมูลดาวเทียมกราฟิกเทคโนโลยีใหม่ของครอบครัวข่าว 3 ที่แสดงกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นก้อนใหญ่นะครับทางอีสานตอนบนของไทยต่อเนื่องสปป.ลาวครับและบริเวณชายฝั่งทางตะวันออกต่อเนื่องไปจนถึงชายฝั่งประเทศเวียดนามดูนะครับเรามาดูต่อเมื่อซ้อนข้อมูลอากาศเข้าไปฝนทางบ้านเรานั้นเกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนได้ลงมาปะทะกับอากาศร้อนที่อยู่ในบริเวณนี้ครับฝนจึงเป็นแบบพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางที่ถึงขั้นพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บตกได้ด้วยนะครับขณะที่ทางใต้ของประเทศญี่ปุ่นครับมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นดังนั้นทำให้จีนตอนกลางเกาหลีใต้รวมมาถึงญี่ปุ่นนั้นจึงมีฝนที่เกาหลีใต้นั้นเป็นอุปสรรคในการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเรือเซวอนอับปางในบางช่วงเวลานะครับขณะที่ความกดอากาศสูงได้ทำให้บริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนั้นจะมีพายุทรายเกิดขึ้นในมณฑลกันซูพุธนี้ครับอีกบริเวณที่น่าสนใจก็คือทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ครับนี่ครับนี่คือพายุโซนร้อนตาปาตามภาษามาเลเซียได้ก่อตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับขณะนี้มีความเร็วลมศูนย์กลาง 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทางการเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือเข้าหาประเทศญี่ปุ่นครับประชาชนในเกาะเล็กเกาะน้อยทางตอนเหนือของกวมจะได้รับผลกระทบครับคาดว่าเสาร์นี้จะสลายตัวไปไม่สร้างผลกระทบให้กับประเทศใดๆทั้งสิ้นนะครับมาดูครับภาพใหญ่ของเอเชียวันนี้จะเป็นดังต่อไปนี้เอเชียตอนบนอากาศร้อนมากขึ้นที่ปักกิ่งร้อนสุดเกือบจะ30 องศานะครับจีนตอนใต้อากาศสบายๆมีฝนแต่ไม่หนักครับโซน AEC หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนอากาศร้อนเวียงจันทร์และย่างกุ้งร้อนสุดอยู่ที่39 องศาใต้ไทยลงไปมีฝนฟ้าคะนองกันทั่วหน้าทีเดียวครับมาดูโซนต่อไปเอเชียใต้และตะวันตกเฉียงใต้นะครับอากาศร้อนแดดแรงตอนกลางของอินเดียครับตอนนี้กำลังจะร้อนสุด 45 องศาฝั่งตะวันออกกลางนั้นคูเวตร้อนสุด 40 องศานี่คือความเป็นไปของภูมิภาคเอเชียครับมาเจาะลึกกันต่อกับเรื่องของอากาศไทยครับผู้ชมในประเทศไทยตอนบนให้ระวังพายุฤดูร้อนอีก 2 วันนะครับและล่าสุดวันนี้นักรายงานอากาศจากทางบ้านคุณทิวากรรายงานผ่านแอปทีวี 360 องศาเข้ามาว่าเมฆฝนก่อตัวที่หนองหานอุดรธานีตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นภาคเหนือวันนี้ครับให้ระวังพายุฤดูร้อนใน 11 จังหวัดเดิมๆที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับส่วนอีสานก็เช่นกันให้ระวังใน 14 จังหวัดเน้นๆอยู่ทางอีสานใต้ส่วนภาคกลางนะครับระวังใน 7 จังหวัดเดิมรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกระวังใน 6 จังหวัดครับปิดท้ายนะครับขอเชิญหน่วยงานและองค์กรสิ่งแวดล้อมตัวจริงร่วมจับจองพื้นที่แสดงผลงานหรือผลิตภัณฑ์สิ่งแวดล้อมกับครอบครัวข่าว 3 ในงานมหกรรมอนุรักษ์โลก 360 องศา 2014 Save the World Expo 23-25 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจเรากำลังรอทุกท่านอยู่นะครับ กลับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน